สวัสดีครับคุณพี่ PROS Concrete ยินดีให้บริการครับ
คุณน้องคะ พี่อยากได้ที่นั่งแบบเรียบแต่โก้ โล่งแต่ล่ม กว้างแต่ไม่ใหญ่ เอาแบบกลางๆนะคะ แต่ว่านั่งได้หลายคนนะคะ แล้ววางไว้ที่บ้านพี่เดี๋ยวเป็นมินิมอลมินิใจอะไรแบบนี้มีไหมคะ <laughs> ยิ้มแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่มีสินะ
มีสิครับคุณพี่
โอ้โหสิบเต็มสิบไม่หักเลยจ้า
นี่ก็คือล้อมกมลหนึ่งเดียวจากพรอสกว้างขวางโล่งสบายแถมยังร่มรื่นสูดอากาศได้แบบสดชื่นและนั่งได้หลายคนอีกด้วยนะครับ
แล้วถ้าวางไว้ที่บ้านพี่เนี่ยมันจะสวยไหม
หมดห่วงเรื่องความสวยครับพอล้อมกมลเป็นที่นั่งแบบมินิมอลวางตรงไหนก็สวยดูดีแน่นอนครับ
สวยมาก ถูกใจพี่จริงๆเลย
เอ่อคุณพี่ครับถ้าถูกใจแล้วเนี่ยซื้อเลยไหมครับ
จัดไปเลยน้อง
หากสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ